วัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง นะคะ แล้วในคลิปวิดีโอนี้ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ คุณครูเจนจะมาทบทวนความรู้ตั้งแต่ต้นเทอมของเทอมที่สองนะคะ มาจนถึงปัจจุบันเลยว่าเราได้เรียนอะไรผ่านมาแล้วบ้าง มันจะมีองค์ความรู้อะไรที่ เอ่อ ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีองค์ความรู้อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เดี๋ยวครูจะมาทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะสอบกันในปลายเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มที่เรื่องแรกที่เราเรียนกันเลยดีกว่านะคะ เรื่องแรกถ้าใครจำได้นะคะ จะเป็นเรื่อง ธงชาติไทยนะคะ ธงชาติไทยเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า ก่อนที่จะมีธงชาติไทยที่เรารู้จักกันคือธงไตรรงค์ใช่ไหมคะ แต่ก่อนหน้านี้ก็จะมีวิวัฒนาการของธงชาติไทยมาเรื่อยๆ ก่อนที่เราจะได้ใช้ธงสามสีที่เรียกว่าธงไตรรงค์ เราใช้เคยใช้ธง ช้างเผือกมาก่อนนะคะ ธงช้างเผือกนะคะ จะเป็นลักษณะธงผืนผ้าสีแดงนะคะ แล้วตรงกลางจะเป็นรูปช้างเผือกสีขาวนั่นเอง แต่ว่าธงไตรรงค์หรือธงสามสีนะคะ เราเริ่มใช้ตอนรัชกาลที่หก เอามาใช้แทนธงช้างเผือกนะคะ ตอนรัชกาลที่หก จำไว้ให้ดีเลยนะคะ อีกรอบหนึ่งธงชาติไทยมีสามสี ไม่ได้มีห้าสีนะคะ หลายคนไปนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้คือผิดเลยนะคะ เราจะนับแค่สีที่มันปรากฏให้เราเห็นคือสีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน สีที่ซ้ำแบบนี้ก็นับเป็นสีเดียวนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สาม สีใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาดูว่าความหมายของแต่ละสีเนี่ยแปลว่าอะไรบ้างนะคะ มาดูสีแดงสีแรกเลย สีแดงหมายถึงชาตินะคะ หลายคนตอบได้แน่นอน สีขาวหมายถึงศาสนานะคะ และน้ำเงินคือพระมหากษัตริย์ไทยนะคะ ธงที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าจอนี้เรียกว่าธงไตรรงค์ ทำไมถึงเรียกว่าธงไตรรงค์ ไตรแปลว่าสาม ครูเจนบอกไปแล้วว่ามีอยู่สามสีสามความหมายนะคะ ไตรแปลว่าสามจึงเรียกว่าธงไตรรงค์นะคะ สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา น้ำเงินงามตาพระมหากษัตริย์ไทย ถ้าใครจำได้จะท่องในลักษณะนี้นั่นเองนะคะ อ่ะ มาทวนกันสักเล็กน้อย สีอะไรที่แทนด้วยชาติคะนักเรียน สีแดงนะคะ แล้วสีอะไรที่แทนด้วยศาสนา ก็คือสีขาวนะคะ สีอะไรที่แทนด้วยพระมหากษัตริย์เหลือสีเดียวละ ก็คือสีน้ำเงินนะคะ อันนี้ออกข้อสอบแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้นักเรียนจำไว้ให้ดีเลย สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา น้ำเงินงามตาพระมหากษัตริย์ไทยนะคะ หลายคนท่องได้เนาะ ทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่งหลังจากธงชาติไทยต้องมีเพลงชาติไทยที่เราใช้ร้องหรือเคารพธงชาติเนี่ยตอนเช้าทุกวันใช่ไหมคะ เพลงชาติไทย เราแต่งโดยพระเจนดุริยางค์ถ้าใครจำได้คนที่แต่งเพลงชาติไทยคือพระเจนดุริยางค์นะคะตอนที่เราเปลี่ยนการปกครองพอดีจากสมบูรณารายนารายาสิทธิราชมาเป็นประชาธิปไตยในปัจจุบันนะคะเปลี่ยนเมื่อ สองสี่เจ็ดห้า หรือช่วงรัชกาลที่หกนั่นเองนะคะเราก็มีเพลงชาติไทยขึ้นมาใช้นั่นเองเนื้อเพลงของเพลงชาติไทยแต่งมาเพื่อคนไทยแต่งโดยเอานิสัยลักษณะนิสัยของคนไทยทั้งในอดีตและปัจจุบันเนี่ยมาคัดกรองมาเกลาให้มันได้เป็นเนื้อเพลงของชาติไทยนั่นเองคุณเชื่อว่าหลายคนร้องได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะเดี๋ยวเรื่องต่อไปเรื่องต่อไปที่เราเรียนคือสัญลักษณ์ประจำชาติไทยประเทศไทยมีสัญลักษณ์หลายอย่างมากๆแต่อะไรที่จะเป็นจุดเด่นที่สุดแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเรียกว่าประจำชาติไทยได้บ้างเช่นอาหารประจำชาติไทยสัตว์ประจำชาติไทยเอ่อลักษณะบ้านเรือนแบบไทยมีแบบไหนบ้างเดี๋ยวเราดูหนึ่งเลยอาหารประจำชาติไทยครูเชื่อว่าหลายคนตอบได้อาหารประจำชาติไทยคือต้มยำกุ้งนะคะสิ่งที่หลาย หลายคนหรือว่านักท่องเที่ยวนักต่างชาติเข้ามาเนี่ยสิ่งแรกที่เขาจะคิดถึงเลยคือต้มยำกุ้งอยากจะกินต้มยำกุ้งเหลือเกินรองลงมาก็จะเป็นผัดไทยหรือส้มตำนั่นเองนะคะไปดูสิ่งประจำชาติสิ่งต่อไปคือสัตว์ประจำชาติไทยสัตว์ประจำชาติไทยที่เราจำได้แน่นอนคือช้างไทยถ้านักเรียนสังเกตนะคะตามบ้านเรือนหรือตามสถานที่ราชการหรือตามศาลต่างๆเนี่ยจะมีอะไรอยู่มีรูปปั้นช้างนะคะเพราะเขาเชื่อว่าอะไรเชื่อว่าไม่ใช่เชื่อนะคะในอดีตเนี่ยก่อนที่กษัตริย์จะออกรบเนี่ยหรือว่าคนทหารจะออกรบเขาใช้อะไรเป็นพาหนะก็คือใช้ช้างใช่ไหมคะเราจะเห็นภาพของการต่อสู้หรือรบกันเนี่ยบนหลังช้างเลยมีคนคุมช้างมีการใช้เอ่อหอกใช้ง้าวนะคะในการรบกันบนหลังช้างนั่นเองเขาเลยให้สัตว์ที่เป็นที่เป็นช้างเนี่ยเป็นสัตว์ประจำชาติไทยนั่นเองหรือว่านักเรียนสังเกตง่ายๆแต่ละพระมหากษัตริย์หรือแต่ละรัชกาลไม่ว่าจะถึงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ยล้วนมีช้างเป็นสัตว์ประจำกษัตริย์นะคะปัจจุบันรัชกาลที่สิบก็จะมีช้างเผือกประจำรัชกาลที่สิบนั่นเองนะคะอ่ะนี่เนาะสัตว์ประจำชาติจำไว้ให้ดีต่อมาสถาปัตยกรรมไทยที่มองออกเลยว่าเนี่ยเป็นของไทยแน่นอนคือศาลาไทยถ้านักเรียนสังเกตเห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นศาลารอรถหรือว่าศาลานั่งเล่นในหน้าบ้านศาลากลางหมู่บ้านหรือว่าสถานที่ราชการต่างๆเขาจะมักนำเอาศาลาไทยเนี่ยไปวางไว้ตรงนั้นไปวางให้คนได้นั่งเล่นได้ผ่อนคลายใช่ไหมคะหรือนั่งรอรถเมล์ก็แล้วแต่เพื่อให้เป็นการอีกอย่างหนึ่งว่าแสดงถึงการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสถาปัตยกรรมไทยแบบไทยๆไว้นั่นเองก็คือศาลาไทยนะคะ ต่อมาเงินตราไทยครูเจนเคยออกข้อสอบไปแล้วนะคะก่อนหน้านี้เงินตราไทยที่เราใช้ก็คือ เงินธนบัตรเงินเหรียญใช่ไหมคะแต่สกุลเงินของไทยคือบาท จำไว้ให้ดีสกุลเงินของไทยคือบาทนะคะไม่ใช่สตางค์ไม่ใช่ตังหรืออะไรนะคะมันคือบาทนะคะบางคนบอกว่าแม่ขอเงินหน่อยหนึ่งร้อยตังค์แบบเนี้ยแม่เข้าใจว่าเป็นการใช้คำที่ไม่ถูกถ้าพูดว่าแม่ขอตังค์หน่อยค่ะหนึ่งร้อยบาทแบบนี้ถึงจะถูกนะคะดังนั้นสกุลเงินของไทยเรียกว่าบาทเนาะอ่ะต่อมานะคะนี่คือลักษณะของเงินไทยในอดีตเป็นเงินไทยตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะอยุธยานะคะไปจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์เอ่อรัตนรัตนโกสินทร์ช่วงต้นค่ะรัตนโกสินทร์ก็คือรัชกาลที่หนึ่ง สอง สามยังใช้เงินลักษณะนี้อยู่ถ้านักเรียนสังเกตแบบวงกลมจะเรียกว่าพดด้วงนะคะพดด้วงพดด้วงพดด้วงนะคะแบบเหรียญก็เริ่มมีในรัชกาลที่สี่นะคะทีนี้แบบเบี้ยที่เราเห็นเป็นเปลือกหอยสีขาวเขาเรียกว่าเบี้ยนะคะเงินเมื่อก่อนเนี่ยหายากมากเพราะว่าทำมาได้ยากแล้วมีการสลักลงไปบนพดด้วงอีกใช่ไหมคะนี่ครูให้ดูภาพของเงินในอดีตนะคะต่อมาดอกไม้ประจำชาติไทยหลายคนชอบตอบมากว่ามันคือดอกดาวเรืองเพราะเราชอบคิดว่า ดอกดาวเรืองสีเหลืองต้องเป็นของประประจำชาติไทยแน่เลยครูถามกี่ครั้งทุกคนก็หลายคนยังตอบว่าดาวเรืองอยู่ผิดนะคะดอกดาวเรืองไม่ใช่ดอกไม้ประจำชาติไทยดอกไม้ประจำชาติไทยคือดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณนั่นเองจำไว้ให้ดีเลยเมื่อไหร่ที่ใกล้ถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์ช่วงเดือนเมษายนดอกคูณหรือดอกราชพฤกษ์เนี่ยจะบานสะพรั่งทั่วถนนทั่วบ้านเรือนเลยใช่ไหมคะจำไว้ให้ดีดอกไม้ประจำชาติไทยคือดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณนะคะต่อมาเมื่อเราเห็นศิลาจารึกเรื่องต่อไปครูจะไปทวนเรื่องของการใช้ภาษาให้ทุกคนดูศิลาจารึกถามว่าเมื่อก่อนใครเป็นคนสลักตัวอักษรลงในหลักศิลาจารึกตอบพร้อมกันเลยคือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชอยู่ใน <coughs> ขออภัยค่ะอยู่ในสมัยสุโขทัยนั่นเองเมื่อก่อนนักเรียนสังเกตมันเป็นเส้นๆเส้นๆพวกนี้คืออักษรไทยในอดีตนะคะเห็นไหมคะแท่งสี่เหลี่ยมที่ใช้เมื่อก่อนเนี่ยประดิษฐ์ขึ้นมาประดิษฐ์บนแท่งหลักศิลาจารึกนะคะเป็นแท่งหินศิลาแบบนี้นะคะคนที่ประดิษฐ์ขึ้นคนแรกในประเทศไทยคือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชจำไว้ให้ดีคนที่ประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นคนแรกคือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะและนี่คือลายสือไทยในอดีตหรือว่าลายอักษรไทยในอดีตนะคะเมื่อก่อนจะมีอยู่ สามสิบเก้า ตัวโดยประมาณนะคะ ปัจจุบันมันก็เพิ่มขึ้นมาเนาะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงให้เขียนง่ายขึ้นด้วยนะคะ ต่อมาเมื่อเห็นแผนที่ เห็นแผนที่สิ่งแรกที่เราจะต้องนึกถึงเลย คือลักษณะแผนที่ประเทศไทย ครูเจนให้ดูภาพใหญ่ๆ นี่คือแผนที่ทั้งโลก ถ้าจากโลกกลมๆใช่ไหม ถ้าเราเอ่อ แผ่มันออกให้เป็นแผ่นแบนนะลูก เราจะเห็นลักษณะแผนที่ทั้งโลกในลักษณะนี้ สังเกตดูดีๆ มีกี่ทวีปคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าทวีปใช่ไหมที่เรายังเห็นอยู่ใช่ไหมคะ มีทวีปแอฟริกา ยุโรป อเมริกานะคะ ออสเตรีย ออสเตรเลียนะคะ แล้วก็เอเชีย แต่ทวีปที่เราอยู่นะคะ คือทวีปสีเขียว คือทวีปเอเชียนั่นเอง นี่นะคะ ประเทศไทยตรงนี้เล็กๆด้านใต้นี้นะคะ <coughs> อ่ะ ต่อมานี่ครูให้ดูแค่ทวีปเอเชีย คือพื้นที่สีเขียวนะ ทีนี้ครูขยายมันออกมาให้เห็นแผนที่ประเทศไทยชัดขึ้น ให้นักเรียนสังเกตว่าแผนที่ประเทศไทยคล้ายรูปอะไร คล้ายรูปขวานนะคะ ขวานทองของไทยถ้าใครจำได้ ทีนี้ในลักษณะภูมิประเทศ ประเทศไทยแบ่งออกเป็น หก ภาค ถ้าลักษณะภูมิประเทศ ประเทศไทยแบ่งออกเป็น หก ภาค ภาคที่หนึ่งคือภาคเหนือ ภาคที่สองภาคกลางนะคะ ภาคที่สามภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน ภาคที่สี่ภาคตะวันออกนะคะ มีตะวันออกแล้วต้องมีห้าภาคตะวันตกนะคะ และสุดท้ายด้านล่างสุดจะเรียกว่าภาคใต้นั่นเอง ทั้งหมดมีหกภาค แต่ภาคที่แบ่งตามวัฒนธรรมจะแบ่งเป็นสี่ภาค คือภาคเหนือ อีสาน กลาง และใต้นะคะ เหนืออีสานกลางใต้ใช้แบ่งอะไร แบ่งลักษณะของอาหาร นักเรียนสังเกตว่าขนมจีนน้ำเงี้ยวอยู่ภาคเหนือแน่นอน คนเหนือจะค่อนข้างกินรสจืดหน่อยนะคะ รสจืดไปค่อนข้างหวานนิดนึงนะคะ สำหรับแกงไตปลาอยู่ภาค ใต้นั่นเอง ภาคใต้นะคะจะให้รสชาติอาหารแบบเผ็ดร้อน กินแล้วรู้สึกร้อนด้านในร้อนปากนะคะ จะแบบเผ็ดๆร้อนๆหน่อยนะคะ ทีนี้ลาบหมูอยู่ภาคอีสานแน่นอน เพราะภาคอีสานขึ้นชื่อเรื่องอาหารความแซ่บ ความเผ็ด ความเปรี้ยวซีด ความรสชาตินัวของอาหารนะคะ อยู่ของภาคอีสาน แกงเทโพอยู่ภาคกลาง ภาคกลางจะให้รสชาติอาหารที่เป็น เปรี้ยวหวานมันเค็มครบเลยนะคะ แคบหมูน้ำพริกหนุ่มอยู่ภาคเหนือนะคะ กุ้งผัดสตอ จำไว้ให้ดี ภาคไหนที่ชอบกินสตอ ภาคใต้นะคะ ดังนั้นกุ้งผัดสตออยู่ภาคใต้ ทีนี้มาเรื่องประเพณีไทยที่เรารู้จักจะมีมีประเพณีสงกรานต์ สงกรานต์จะมีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ มีการส่งพระใช่ไหมคะ แล้วก็มีการ การก่อเจดีย์ทรายขออภัยด้วยค่ะ อ่ะ ทีนี้งานบุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟเป็นของภาคอีสาน เป็นประเพณีเพื่อขอฝนนะคะ ขอฝนขอกับใครเขาเชื่อว่าถ้าเราจุดบั้งไฟไปขึ้นบนฟ้า พญาแถนคือคนนี้นะคะ พญาแถนเนี่ยก็จะรับรู้ว่าอ๋อต้องให้ฝนลงมาแก่มนุษย์โลกนะคะ นี่ก็คือความเชื่อของชาวอีสานเนาะ แล้วก็ประเพณียี่เป็งก็คือการปล่อยโคมลอยทางภาคเหนือนะคะ คล้ายๆกับการลอยกระทงแหละ แต่เป็นการลอยกระทงแบบโดยการปล่อยโคมลอยขึ้นไปนะคะ เป็นของภาคเหนือ ทีนี้ชิงเปรต ชิงเปรตเป็นประเพณีของภาคใต้นะคะ ภาคใต้ การชิงเปรตก็เหมือนการทำบุญกุศลให้กับญาติพี่น้องเราที่ได้เสียชีวิตไปแล้วนั่นเอง ผีตาโขนนะคะ อยู่ภาคอีสาน เมื่อก่อนเรียกว่าผีตามคน ทีนี้ผีตามคนเนี่ยลักษณะก็เหมือนผีใช่ไหมหน้ากากทีนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นผีตาโขนนั่นเอง <coughs> ขออภัยค่ะ ทีนี้การไหว้ การไหว้มีทั้งหมดสามระดับ ระดับที่หนึ่งคือการไหว้พระ ไหว้พระนิ้วหัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้วนะคะ ไหว้ผู้มีพระคุณ ครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่ นิ้วหัวแม่มืออยู่ตรงจมูกนะคะ ไหว้ที่สามไหว้บุคคลทั่วไป นิ้วหัวแม่มือจะอยู่ตรงอกนะคะ แล้วก็ก้มลงมาให้ถึงคางเล็กน้อยนะคะ นี่คือไหว้บุคคลทั่วไป การกราบจะมีกราบอยู่สองแบบ คือหนึ่งเลยกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์กับกราบแบบผู้ใหญ่นะคะ กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ก็คือมีท่าเตรียมก็คือผู้ชายคือเทพบุตร ผู้หญิงคือเทพธิดาใช่ไหมคะ แล้วก็มีอัญชลีนะคะ วันทา ก้มกราบคืออภิวาทนั่นเองนะคะ การกราบผู้ใหญ่หนึ่งครั้งไม่แบมือนะคะ นี่คือวัด สถานที่ดังต่อไปนี้นะคะ จะเป็นศาสนสถานนะคะ ในศาสนานั่นเองนะคะ อ่ะ ครูสอนไปแล้วนะคะ การตักบาตรก็จะเกิดขึ้นในวัดนะคะ สารภาพบาปต่างๆนะคะ การของอิสลามนะคะ โบราณสถาน โบราณวัตถุ โบราณสถานคือสถานที่ โบราณวัตถุคือวัตถุนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ครูลาไป